อ่าคุณยังไม่เคยเล่น World of Warships อย่างนั้นเหรอ ลุย นี่อ่ะเกมเนี้ยออกทะเลมากบอกเลย
ตามหาวันพีซอยู่ริมหาดเอาไม่ใช่
เดี๋ยวเราไปด้านซ้ายกันครับ
คนละวันพีซ
ไปซ้ายเหรอครับ
ไปซ้ายฮะเราไม่กลัวเพราะเรามีเรือลาดตระเวนที่ไว้ใจได้อยู่ตั้งหนึ่งลำ
โอ้โห
ครับ
เราจะปล่อยให้เรือพิฆาตทุกทุกลำให้คุณออฟจัดการ
<laughs> อย่า เดี๋ยวนะ อย่าบอกนะคุณช้างกับคุณต้องเป็นเรือเครื่องบิน
เรือประจันบาน
จันบานครับ
เรือประจันบาน อ๋อ
คุณออฟจะเล่นสายอะไรฮะ
ตอนนี้ผมมาเล่นเรือลาดตระเวน ผมยังไม่มั่นใจ ผมน่าจะ ผมเห็นเครื่องบินแล้วก็น่าสนใจ ผมเจอเรือข้าศึก ผมปล่อยตอไปทักมัน
แต่จะจับ
เราจะอุดซอกให้ไว โอ้โห
เรือพิฆาตอยู่ด้านซ้าย
เรือพิฆาตมา
ผมยิงไปทักมันหนึ่งชุด
โดน
อืมเรียบร้อยทะเลกระจาย
<laughs>
ทะเลมันชั่วร้ายมากเราต้องฆ่ามัน
ทะเลเอาจริง
ฆ่าทะเลสุดยอดเอ๊ะจะว่าไปทุกวันนี้มนุษย์ก็ฆ่าทะเลอยู่นี่หว่า
ยิงทะเลนี่เลยเฮ้ยไม่โดน <laughs> ทะเลกระจาย
ทะเลกระจายอีกแล้ว
ทะเลรับดำ
ชื่อเราหมดจริง รู้เพียงจะวัดใจใคร
โอ้ยลืมไปเมื่อตั้งแต่เมื่อวานพอดีว่าผมรื้อไอ้นี่ไงเอาสายไฟเอาอุปกรณ์เอาอะไรนี้ขึ้นมาแล้วแบบสายไฟมันมันล้างกันลากเมาส์ไม่สะดวกเออถ้าตายมีข้ออ้างแล้วเออขยับเมาส์ไม่สะดวกนะ
ว้าว
อื้อหือ
จะโดนไหม
เรือพิฆาตมันไวเกิน
อืมแม่นด้วย
ไปเรื่อย
โอ้ ผมจะชนเรือลำอื่นอีกแล้ว
ๆปัดหาง
อืม เรือแนวหน้านี่เจ็บอยู่เหมือนกันนะครับ
เรือกับ
อ้าว ล่วงไป เรือพิฆาตล่วงไปหนึ่ง
เฮ้ยหลังเข้าแล้วไม่เป็นไรเราไปไปซ้ายต่อเรื่อยๆฮะ
ได้ครับ ผมกำลังตรงไป จุด C โอ้ตอร์ปิโดเพียบ
โอ้โดนยิงเอง
มันจะทำ
หวังว่าเพื่อนคงจะไม่โดนนะ เดินหน้าเต็มกำลังด้วยความไว สามสิบ น็อต
สาบ energy ที่ขับที่คนจริง
ลมได้แล้วจังหวะนี้เอ้ยลาดช็อตพอดี
สวยครับ
เน้น เหมือนข้างหลังเราจะเข้า
นะครับถ้าซ้ายเราชนะหลังเราเสร็จเรียบร้อย
เราชนะศึก
ถ้าเราชนะซ้ายเราก็วกกลับไป
โอ้ยโทษครับเรือ โอ้ยชน ชนเพื่อน เบียดเพื่อน เบียดเพื่อน เฮือ
ใหญ่
ตายตายเถอะตายเถอะ
สวยงาม
โอเคครับวกกลับเลย
อ้าว ผมยิงเขาได้ ว้าว เออ ผมไปทางไหนดีวะ ผมอ้อมกลับไปทางเส้นทางเดิมดีกว่า ผมไม่ ผมไม่อยากผ่านช่องแคบนี้
ตอนนี้มันอยู่ บี
โอ้ แต่มันต้องผ่านสินะ เออกลับเรือกลับเรือ
อ๋อมันกด N เพื่อปล่อยเรือนะกด
กด N
คนอะไรนะครับ
N ค้างนะกด N ค้าง
อ๋อ อ๋อ ให้เรือพิฆาตนำดีกว่า
เพื่อ
ข้าศึกเสียเรือไปสาม เอ้ย สี่ลำครับ
อ่าทุกคนวนกลับมาทางนี้ ใครอยู่ตรงนั้น
อืม
หลบไป
ไม่ต้อง เราจะชนกันไม่ได้นะ
ผมเบรกแล้ว ผมได้แค่นี้
ผม โอ้สะกิด
สะกิด ผมสะกิด ออกซ้ายไปเลยครับเลี้ยวซ้ายไปเลย
เลี้ยวซ้าย ซ้าย ซ้าย
ดีเทคอะไรวะ ออกข้างหลังข้างหลัง
ได้ครับ อื้อหือ มีการกลับเรือมิติใหม่
ต้องโดนสะกิด
แล้วเมื่อออฟฟิศชอบหลงทางนะครับ ข้าศึกกำลังยิง ผมเห็นแล้ว มันเป็นเรือประจันบาน
ชัด
เตรียมตอร์ปิโด
กำลังวกกลับ
โอ้จุดใต้กำตอ
วกกลับไม่ได้แล้ว
จะตั้งป้อมยิงแล้ว
ผมจะเคลื่อนไปเรื่อยๆ
ไป
อีกสี่สิบวิผมจะมีตอร์ปิโด โอ้ สวยครับ เราล้อมเขาไว้ ตอร์ปิโดของผม ลูกนึง โอ้ เลยทำมือด้วยอะไรเนี่ย
โดนโดนลุง
เรียบร้อย โดนตอไปสอง โดนตอไปลูกสองลูกครับ เรือประจันบานเราประมาทเขาไม่ได้ หวังว่าเขาคงจะไม่ ส่งตอร์ปิโดมาหาเราเหมือนกัน
เขาไม่มีหรือเปล่า
เออ จริงด้วย โอ้ชีพเกือบ
รอรีโหลด
และนาทีนี้ใส่กระสุนเจาะเกราะ ลดความไวเรือแล้ว
อะไรเนี่ย คนอื่นมีตั้งเยอะแยะทำไมไม่ยิงกันล่ะ ล่มแล้ว
เย้ สวยงามครับ โอ้โห
เอาว่ะเรือเล็กเรือใหญ่ก็ออกจากฝั่ง
เอ้ยมาแล้วเว้ยมาแล้ว เออ ผม ผมเข้าไปลึกเกินไปแล้ว ถอยหลังเต็มกำลัง ถอยหลังเต็มกำลัง ชะลอลอยลำ ยิง
reload พร้อมผมยิงไปแล้ว จะโดนหรือไม่
เอาตอร์ปิโดไป
โอ้โห epic เอฟเฟกต์ ping ร้อยหนึ่งก็ว่าทำไมโดนชาวบ้านยิงก่อนตลอดเลย
แย่แล้ว ผมลึกไป ถอยหลัง ถอยหลังจะไม่ทันเอา หันหัวเรือกลับเต็มกำลัง
โอ้โห ปิงร้อยหนึ่งบีดาทั้งสิ้น
<laughs> เอฟเฟกต์ก็ปิงขึ้นฮะ ผมยิงโดนเรือพิฆาต
ปกติปิงสามสิบอะ นี่แม่งปิงร้อยจะเอาอะไรไปเล่น
โอ้ย ผมโดนบ้างละ ไฟไหม้เรือ ดับไฟ ดับไฟ มีใครสามารถช่วยถล่มเจ้าเรือพิฆาตลำที่ตรงมาหาผมได้บ้าง
ผมกำลังยิงอยู่คุณอ๊อฟ อ๋อเรือพิฆาตผมไม่ได้ยิงผมยิงเรือลาดตระเวนอยู่
เอ้ย ต่อ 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 โอ้โห เล่นเป็น Black Flag เลยตอนนี้ ร่วง ขอบคุณมากครับสำหรับการสนับสนุน
Our victory is in sight.
อินมากตอนนี้ เอ้ย อย่าแล้ว ผมโดน ผมโดน
Torpedoes to starboard.
เป็นตอร์ปิโดนะคุณอ๊อฟ
โอ้โห ตอร์ปิโดมาเต็มเลย
ชุดใหญ่
โอ้ย เดี๋ยว
Torpedoes astern.
สายเต็มกำลัง ผมโดนแน่นอนลูกนึงเฮ้ย หลบ หลบ ทำบุญด้วยอะไร ทำบุญด้วยอะไร โอ้โห ไม่ได้ละ ผมขอหนีกัน
หนีให้รอด
<laughs> ผมกำลังแย่ ผมแย่ ผมแย่ ผู้การครับ ผมแย่ ผมดี ผมลองไม่จม
จมมันได้แล้ว
สวยครับ โอ้โห ผมถอยกลับไปแนวหลังดีกว่า เราจะชนะทั้งนั้นที่เรายังลอยน้ำอยู่ <laughs> โอ้โห สามหมื่นเจ็ด
Connect Time Out เออ เอาเข้าไป
อ๋อเอ้ย
นี่ไง ตอร์ปิโด อืม ทีมบี เรายึดพื้นที่บีได้แล้วครับ ผู้การ ดีมาก ตอนนี้ผมขออยู่แนวหลัง
โอ้ยเอาผมเจอแล้วคุณอ๊อฟเห็นไหม ไกล
ใช่ ไกลไกลลิบๆเลย แต่ผมเลือดเหลือ สองพันเก้า ผมจะไม่เสี่ยงให้ลูกเรือของผมไปนอนใต้ทะเลหรอก <laughs> เย้ยข้าศึกกำลังยึดพื้นที่ A
เรือญี่ปุ่นนี่รู้สึกว่าจะนับลำได้เลยอะที่เหลือรอดจนจบสงคราม
ชนะแล้ว
ชนะแล้ว
ชโย เราผมไม่จมด้วยแหละ
Easy
อืม
เดี๋ยวถอยไปสามลำแบบนี้
ครับ แจม ผมทำ damage ไปสามหมื่นเจ็ดนะครับ
ละ ลาดแมนนะ
<laughs>
ผมกด ready รอเลย กำลังขึ้น
ชโยเลยอ่ะ
หลังจากไม่แหลกก็ยิงไม่โดนอีกเลย
<laughs>
เออแต่เอเปกมันแบบยังไงอะ
เอเปกก็กระตุกมากเลยช่วงนี้
แต่อย่างหนึ่งเวลายิงเวลายิงหัวอะเออบางทีอะมันควรจะล้มเลยนะโดนหัวอะ
ไม่ล้มอ่ะ
มันโดนหัวแล้วแบบมันไม่ล้มอ่ะเออถ้ามีหมวกม่วงก็พอเข้าใจอ่ะแต่หมวกอื่นหรืออะไรเงี้ยอย่างน้อยมันควรล้มลงไปดุกดิกดุกดิกอ่ะ
เฮ้ยล้มล้มไม่ใช่เหรอ ถ้าอันแรงๆ ถ้าปืนทั่วไปยิงหัวก็ไม่ล้มทันทีนะ
มัน ถ้าปืนทั่วไปนั่นไงนั่นแหละปืนทั่วไปถ้ายิงหัวไม่ล้มไง
แต่ก็แต่ก็ร่วงอย่างไวอ่ะ ถ้า headshot แบบนั้นได้มันก็ลำบากนะ
เอ้ยเห็นเขาว่าแรมพาดอัพ เห็นเขาว่า rework Rampart ใหม่ว่ะตอนเนี้ย
จริงดิ เดี๋ยวไปซื้อ
เออเปิด ulti แล้วคือเดินยิงได้อ่ะ
โห
เขาว่าอย่างนั้นเลย
แจ่ม
ไม่รู้ว่ายังไงยังไม่ได้ลอง
อ่า